ปัญหาโพงพางในทะเลสาบสงขลาเป็นเรื่องที่พูดถึงมานานและยังยืดเยื้อนะคะล่าสุดเจ้าของโพงพางบางส่วนที่ถูกรื้อถอนออกไปเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะโดยบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐทำเกินกว่าเหตุหลังจากที่เมื่อคืนก่อนค่ะเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนโพงพางบางส่วนออกทำให้การเดินเรือตามร่องน้ำนั้นสามารถทำได้สะดวกขึ้น สภาพบริเวณร่องน้ำทะเลสาบสงขลาตั้งแต่หัวพญานาคจนถึงท่าเทียบเรือประมงในอำเภอเมืองสงขลาดูโล่งมากขึ้นนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานสนธิกำลังกันปฏิบัติการรื้อถอนเครื่องมือโพงพางเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาจำนวน สิบสาม แถว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ช่องซึ่งเป็นโพงพางเป้าหมายที่ได้ดำเนินการตาม เจ็ด ขั้นตอนมีการกำหนดเอาไว้ค่ะทั้งเรื่องของการแจ้งให้เจ้าของโพงพางรื้อถอนออกมีการปิดประกาศให้เจ้าของโพงพางทราบว่าเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายตลอดจนชี้แจงทำความเข้าใจซึ่งได้มีการชะลอการรื้อถอนตั้งแต่ปีที่แล้วกระทั่งมีการสนธิกำลังเข้ารื้อถอนเมื่อคืนที่ผ่านมาท่ามกลางความพยายามขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอน ทางนี้พบว่าหลังจากเข้าดำเนินการการเดินเรือและเส้นทางแพขนานยนต์สามารถทำได้สะดวกมากขึ้น แม้ว่าตอนนี้ค่ะไปลงพื้นที่สำรวจก็ยังมีเสาโพงพางปักอยู่บางจุดเนื่องจากรื้อถอนได้ยาก ขณะที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็ยังมีปฏิบัติการล่องเรือไปสำรวจเส้นทางที่ทำการรื้อถอนเครื่องมือโพงพางตลอดเส้นทางเพื่อเฝ้าระวังร่องน้ำ ในขณะเดียวกันชาวบ้านที่เป็นเจ้าของเครื่องมือโพงพางมีการเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสิงหนครเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมกับอ้างว่ายังมีเครื่องมือโพงพางในทะเลสาบสงขลาอีกเป็นจำนวนมากทำไมถึงไม่รื้อถอน นอกจากนี้ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนำรถจักรยานยนต์สำล้อพ่วงข้างและรถจักรยานยนต์ที่ปิดที่บริเวณด้านหน้าบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดในอำเภอสิงหนครซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบสงขลาเพื่อกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยนายอาหลีเจริญมายุชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสิงหนครบอกว่าการรวมตัวกันของชาวบ้านก็เพื่อต้องการให้หน่วยรัฐทราบถึงความเดือดร้อน หลังจากเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนเครื่องมือประมงโพงพางโดยระบุว่าเป็นการรื้อถอนเครื่องมือโพงพางถือว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุและไม่มีการแจ้งให้ชาวบ้านทราบล่วงหน้าทำให้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของโพงพางได้รับความเดือดร้อนค่ะ